ชิซึเคซากะชิมิคุโมโยเนะอิคุโตเมตาโกเซนโกจิโจพอก่อนถ้าร้องต่อเนี่ยต้องเข้าผมละ The Voice เหรอ ลิขสิทธิ์นี่แหละ <laughs> คือเพลงนี้ผมไม่ได้เตรียมภาคนรกเอาไว้เลี่ยงลิขสิทธิ์ซะด้วยนะครับคุณผู้ชมเออถ้าร้องตรงๆต่อไปแบบนี้เนี่ยคือยังไงก็โดน มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Roblox มันจะต้องตะโกนทุกคลิปนะครับเหมือนมันติดไปแล้ว <laughs> หรือที่หลายคนเรียกว่าเสียตังค์ simulator นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออซึ่งเปิดคลิปมาร้องถึงขนาดนี้แล้วนะครับคงเดากันไม่ยากแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าในคลิปนี้ผมอยู่กับ map ไม่ใช่ผมเราอยู่กับ map อะไรเออซึ่งจริงๆแล้วในคลิปนี้ผมอยากจะแต่งตัวเป็นออไมนะครับแต่ เอาตรงๆเลยผมหาทรงผมของออไมไม่ได้นะครับทรงผมที่ตั้งสองแฉกอะคุณผู้ชมหาแบบนั้นไม่ได้จริงๆนะครับผมเลยขอเอาแบบนี้มาแทนก่อนกันแล้วกัน พอแทนกันได้อยู่ แถมมีเงินโปรยรอบตัวแสดงให้เห็นถึงแบบนี้ผมจะต้องจ่าย โอเคแต่ก่อนที่ผมจะไปจ่ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาผมมาจ่ายอะไรแบบนี้โอเค เอาเลยครับคุณผู้ชมพูดกันมาถึงขนาดนี้แล้ว map ที่ผมจะมาจ่ายในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ map นี้เลย Hero Simulator นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออ ซึ่งก่อนอื่นเลยผมขอพาคุณผู้ชมมาดูที่หน้า store ตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับสามเก้าเก้า สามเก้าเก้า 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 แล้วมาจบที่สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้ามาจากไหน <laughs> ทำไมไม่ให้เป็นสามเก้าเก้ากันหมดเลยคุณผู้ชมเอออันนี้ผมก็สงสัย คูณสอง power คูณสอง defense คูณสอง control คูณสอง speed คูณสอง agility คูณสอง coin คูณหมดแล้ว <laughs> โทษทีโทษทีอ่ะโอเคซื้อถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าใน map จะมีอะไรให้ซื้ออีกหรือเปล่าคุณผู้ชมแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วเรียบร้อยนะครับก่อนอื่นเลยอ้าวเดี๋ยวแล้วคืออ๋อกด Q นะครับคุย <laughs> เอาล่ะก่อนอื่นเราจะต้องทำ quest กันก่อนนะครับ map แนว simulator แบบนี้โอเคท่าทางจะเหมือน map ดราก้อนบอลคุณผู้ชมผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ นี่ไงคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเราจะต้อง train ค่า defense กับ power กันก่อนนะครับจริงๆมุมล่างขวาก็จะมีบอกอยู่นะครับโอเคซึ่งเราจะต้องคลิกใช่ไหมคุณผู้ชมแบบนี้นี่บวกสองคุณผู้ชมบวกสองเอาสิ สวย เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมนี่มัน Dark Shadow นี่นะคุณผู้ชมว้าวโอเคต่อไปเป็นค่า defense นะครับซึ่งเราสามารถกดค้างแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมครบแล้วใช้ได้ quest ต่อมา train speed กับ agility นะครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่ยากคุณผู้ชมไม่น่าจะยากโอเคกด shift วิ่งไปเลยงั้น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  แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแต่ถ้าผมออกจากเนี่ย safe zone ตรงนี้คือผมจะโดนตบแตกใช่ไหมคุณผู้ชมผมคิดว่าถ้าทางจะเป็นแบบนั้นนะครับ <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นผมขอกลับเข้าไปในเขตเขียวแบบนี้จะดีกว่านะครับเออเดี๋ยวแตกคุณผู้ชม <laughs> อย่างต่อมานะครับ agility นั่นก็คือกระโดดสองครั้งนั่นเองคุณผู้ชม คือผมชอบ map นะคุณผู้ชมเออคือพวก ยู ไอ อะไรมันใช้ได้เลยสวยคุณผู้ชมโอเค อย่างต่อไปนะครับจะต้อง train อะไรกันต่อ อย่างต่อมาเป็น control คุณผู้ชมซึ่งผมคิดว่าน่าจะคือการนั่งสมาธิเหมือนหลายๆ map นี่ไงเออโอเคตามนี้นะครับคุณผู้ชมประมาณยี่สิบซึ่งก็ค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าซื้อคูณสองไปไว้เยอะ <laughs> โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมไปกันเลยเอาเลยครับคุณผู้ชมเหมือนว่าตอนนี้จะถึงคิวของอัตลักษณ์แล้วนะครับเหมือนว่าผมจะต้องมาสุ่มอัตลักษณ์ก่อนนั่นเองแต่ผมก็อยากจะรู้ว่าแบบนี้เขา fix ไว้หรือเปล่านะครับว่าผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยจะต้องจะต้องได้อันนี้นะครับเวลาสุ่มเอออันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นผมขอลอง spin ดูก่อนแล้วกันนะครับ ใช้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญโอเคลองดูกันนะครับจัดไปเลย common นะครับฮะเด อ๋อตกใจนะครับนึกว่าหมุนแล้วแต่ยังไม่ได้หมุน <laughs> โอเค common spin นะครับจัดไปเลยขอดีๆนะครับดีๆไม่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 คือถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าจะเป็นเลเซอร์สะดือนะครับคุณผู้ชม หมดกันคุณผู้ชม <laughs> โอเคแหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอมา Are you sure Yes มีสี่ skill นะครับคุณผู้ชม skill แรก laser beam นะครับต่อไปยังใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้เลเวลสองโอเค เอาละ
เออ
มาลองดูกันกับ skill แรกนะครับคุณผู้ชม laser beam ก็ถือว่า ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเคต่อยต่อยนี่คือตอนนี้เหมือนว่าเราจะต้องจัดการนักเรียน ยู เอ นะครับห้าคนคุณผู้ชมตอนนี้ผมจัดการไปสองแล้วเอาไป มองไม่เห็นเลยคุณผู้ชม แถมไม่โดนอีกต่างหากโอ้ย <laughs> ให้ตายสิ นี่เต็มๆนะครับครั้งนี้เออคือเราจะต้องวางเมาส์ดีๆนะครับถ้าวางเมาส์ไม่ดีเนี่ยมันจะยิงไม่โดน โอเคแตกนะครับแตกนี่แนะนักเรียน ยู เอ แล้วยังไงเล่า เหมือนว่าพอเราจัดการนักเรียน ยู เอ ห้าคนจบนะครับก็คือจะจบบทเรียนตรงนั้นเลยคุณผู้ชมเหมือนว่าเราจะต้องมารับ quest ใหม่ข้างนอกตรงนี้นะครับซึ่งมันมันเสี่ยงแตกอย่างมากมายคุณผู้ชม <laughs> โอเครีบคุยสิเออเอาละครับคุณผู้ชม quest ต่อไปเหมือนว่าจะเป็น train defense นะครับกับ power โอเคคือไป train ข้างในเหมือนเดิมได้ไหม หลังจากที่ผมลองเล่นจากเมื่อสักครู่นี้ไม่นานมากนักนะครับคุณผู้ชมแต่เหมือนว่า เอ็ก พี ของเนี่ยอัตลักษณ์มันจะขึ้นช้ามากคุณผู้ชมเพราะว่าการที่จะให้ อี เอ็ก พี ของอัตลักษณ์มันขึ้นนะครับเราจะต้องใช้ skill นั่นเองคุณผู้ชมนี่นะครับแบบนี้ คือเราจะใช้แบบทิปหรือว่าจะใช้กับพวกเหล่านักเรียน ยู เอ หรือเหล่าวายร้ายคือ เอ็ก พี ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่อย่างว่าครับคุณผู้ชมมันค่อนข้างช้าเนี่ยดูดิกว่าจะขึ้นนะครับมันขึ้นทีละนิด และตอนนี้เหมือนว่า quest เขาจะให้ผมจัดการพวกเหล่าวายร้ายพวกนี้นะครับสิบสองคนคุณผู้เอาอีกแล้วคือไปกลับก่อนดีกว่าคุณผู้ชม <laughs> สงสัยผมคงต้องกลับไปใช้เงินเติมก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สอง skill นะครับคุณผู้ชมแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับการที่จะได้ skill ที่สามมาเนี่ยมันค่อนข้างจะนานนะครับเพราะฉะนั้นผมคงจะต้องมานี่ครับใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> นี่เลยคุณผู้ชมแต่มันมีอยู่สองอย่างคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน boost เกี่ยวกับอะไรเออใช้เก้าสิบเก้า Robux นะครับหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมโอเคจัดไป <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับท่าทางจะเป็น อี เอ็ก พี ของอัตลักษณ์อย่างแน่นอนคุณผู้ชมใช้เก้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับหนึ่งชั่วโมงนี่แน่โอเค เอาละคุณผู้ชมผมขอลอง skill ที่สองยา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  นี่อุ้ยเดี๋ยวมาลุมกันอยู่ตรงนี้เหรอนี่เลยโอเค skill ที่สองต่อ <laughs> ยาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
Later.
ขอแก้ตัวคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ไม่นับนะครับเพราะว่า skill ผมไม่ครบเออแต่ว่าต้องรีบชิงใช้ skill ก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยคือมันมี skill เป็นของตัวเองด้วยนะครับคุณผู้ชมเออ <laughs> แถมเมื่อกี้นี้มากันซะเยอะเลยถึง skill ครบแต่มากันขนาดนั้นผมก็คิดว่าแตกเหมือนเดิมเออนี่นะ จัดการไปสิบตัวละคุณผู้ชมเหลืออีกสอง ตัวสุดท้ายคุณผู้ชมนี่จะใช้ skill ใส่ผมเหรอไม่มีทางหรอก <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับไปเสร็จ quest
One hour later.
เอาเลยครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมเล่นอยู่กับแบบนี้สักพักใหญ่นะครับจริงๆก็ไม่ได้พักเลย นั่นแหละคุณผู้ชมคือ stat ของผมตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลย Total Skill ของผมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับส่วนพวกค่า power control defense speed agility นะครับคูณยี่สิบทุกอย่างคุณผู้ชมเออแต่นี่ก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่คือผมจะมาสุ่มอัตลักษณ์ใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออจริงๆผมอยากจะได้อัตลักษณ์นี่เลยคุณผู้ชมในหมวด Legendary นะครับคุณผู้ชมซึ่ง Legendary เหมือนจะมี Hellflame นะครับมีเดกุนะครับ One for All คุณผู้ชมแล้วก็นี่เลยปีกเหล็กก้านะครับมีอีกไหมเออเหมือนจะมีอยู่แค่สามอย่างนะครับคุณผู้ชมถ้าผมดูไม่หมดนะ ซึ่งถ้าเราอยากจะได้อัตลักษณ์ในหมวด Legendary นะครับคุณผู้ชมเราก็ต้องมานี่ครับสุ่มใน Legendary นั่นเองคุณผู้ชมอันนี้เขาบอกว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนคุณผู้ชมแต่เราจะต้องจ่ายถึงเนี่ยคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไม่มีคุณผู้ชมไม่นะ <laughs> คือไม่มี หนึ่งหมื่น นะครับคุณผู้ชมคือที่มีก็จะมีแค่ สองหมื่น ไปเลยคุณผู้ชม แหม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับคุณผู้ชม เอออย่ารอช้าคุณผู้ชม <laughs> เพื่ออัตลักษณ์ Legendary นะครับคุณผู้ชมมาเป็นสักขีพยานกับผมด้วยนะครับว่ามันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆคุณผู้ชมมาดูซิว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ว่าไหมนะครับเออจัดไป spin เลย ยังไงครับคุณผู้ชมยังไงขอ One for All One for แต่งเป็นออลไมท์เต็มยศแต่ได้ Hellflame ขอบคุณครับแล้วมีหก skill ด้วย
The next day.
และในที่สุดผมก็ปลดล็อกครบทั้งหก skill แล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนี่จริงๆผมกะว่าจะปลดล็อกแค่ทั้งหก skill นี้พอนะครับแต่พอรู้ตัวอีกทีก็เอาเช้าของอีกวัน <laughs> สรุปแล้วใน map นี้ผมใช้เวลาเล่นไปทั้งหมดหนึ่งวันเต็มๆนะครับคุณผู้ชมค่าพลังของผมตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งล้านนะครับส่วนพวกค่า stat ต่างๆผมก็อัพไว้คูณร้อยทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมโอเคตามนี้เดี๋ยวมาลองดูกันที่ skill แรกกันก่อนนะครับมีทั้งหมดหก skill กันเลยทีเดียว skill ที่หนึ่งคุณผู้ชมตรงนี้น่าจะถึงอยู่นะครับย่า ไม่เลยใช้ได้ไม่แตกเดี๋ยวถอยก่อนคุณผู้ชมต้องถอยนะครับ <laughs> ตามด้วย skill ที่สองนะครับนี่โอ้เข้ามากันเยอะเชียวนี่ทีละตัวสิไอ้บ้า ขอลอง skill ที่สามต่อเลยคุณผู้ชมนี่คือทำ damage สองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะต้อง skill ที่สี่ต่อเลย <laughs> แหม่ไม่งั้นไม่แตกนะครับคุณผู้ชมเออต่อไป skill ที่ห้านะครับ นี่เลยคุณผู้ชมชื่อของ skill ที่ห้านะครับ Hell Spider แต่ผมขอตั้งชื่อ skill นี้ว่า skill เรียกเท้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผมใช้ skill นี้นะครับผมจะต้องรีบใช้ skill ที่หกนี้ต่อเลยคุณผู้ชมเออพอไปเน้น burn นะครับเพราะว่าอะไรน่ะเหรอเพราะว่าไม่เลยคุณผู้ชมเนี่ยแล้วทุกตัวก็จะมาลุมผมนะครับแล้วผมจะต้องรีบกด skill ที่หกนี้ให้ไวนะครับเพราะว่าไม่กดเนี่ยคือแตกอย่างแน่นอน <laughs> นี่แหละคุณผู้ชมหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัตลักษณ์ Hellflame แต่ผมอยากจะไปลองกับคนนะคุณผู้ชมเดี๋ยว เท่าที่ผมลองเหมือนว่าทุกคนเขาจะปิด พี วี พี กันไว้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ไม่มันเลยเนี่ยโถเอ้ย ไม่มีใครให้ลองเลยคุณผู้ชมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับยา โอ้โหคราวนี้เดียวไปแล้วจ้า